ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
เอ้าคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ แหมช่วงนี้นะคะโปกำลังนั่งคลายร้อนอยู่เลยค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยแปรเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆเลย เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวอากาศก็ร้อนตับแลบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะแหมพูดมานะคะเปิดรายการเหมือนจะล่ำลาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลาไปไหนนะคะ ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่ากับ miccell ค่ะ วันนี้นะคะอโปจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับฉนวนนะคะ แต่ว่าถ้าให้อโปพูดเองอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นค่ะ เราไปตามหาผู้รู้เรื่องราวของฉนวนตัวจริงกันดีกว่า ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะไป แหมในที่สุดก็หาเจอแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะโปอยู่กับคุณสมโพศศรีบุญงามค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายโครงการบริษัท miccell จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หาตัวพี่สมโพศอยู่นานเลยค่ะ มาเจอโปพี่สมโพศก็รับรองเลยว่าจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่หน้าบนหน้าอโป เพราะว่าโปมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
จะมาถามพี่สมโพศค่ะคำถามแรกนะคะเป็นคำถามที่อโปแล้วก็คุณผู้ชมหลาย ๆ คนก็คงอยากจะทราบเหมือนกันนะคะ อยากจะทราบว่าฉนวนเนี่ยคืออะไรคะ
ฉนวนก็คือวัสดุ ที่ใช้เพื่อต้านทานความร้อนจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
นะ ก็คือก็เป็นตัวหน่วงความร้อนให้ให้มันไปด้านหนึ่งเนี่ยช้าลง
อืม ค่ะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวต้านทาน
ครับ
นะคะ ถ้าบ้านเราติดฉนวนความร้อนเนี่ยก็คือจะทำให้บรรยากาศในบ้านรู้สึกเย็นขึ้นนั่นเองนะคะแล้วฉนวนเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
อ่าใช่ครับ ใหญ่ๆมันจะแยกแยกเป็นสองประเภทก็คือ แบบมีมวลกับแบบไม่มีมวลนะฮะแบบไม่มีมวลก็คืออาศัยคุณสมบัติของ ของตัวตัวตัวมันเองเนี่ยเพื่อสะท้อนความร้อน
ค่ะ
นะฮะหรือว่าการการแผ่รังสี ฉนวนแบบมีมวลเนี่ยมันก็จะแยกไปอีกสองประเภทนะครับก็คือแบบ
อืม
closed cell ก็คือเซลล์ปิดกับ open cell คือเซลล์เปิด
ค่ะ
นะฮะ อย่างเซลล์เปิดก็คือพวกเส้นใยต่างๆนะแล้วก็พวกพวก foam
อืม
พวก พี ยู พี เอส อันนี้นะฮะ
ค่ะ
และ แบบ closed cell ก็คือฉนวนของ miccell นะฮะซึ่งลักษณะก็คือเป็นฟองอากาศเล็กๆนะฮะเรียงกันเป็นล้านๆฟอง
ค่ะ อืม
ซึ่งในเซลล์ล้านๆฟองเนี่ยก็จะเป็นตัวหน่วงความร้อน ไม่ให้ไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย ง่าย ครับ
อืม ก็เป็นลักษณะของ
แต่ว่ามันช้าลง
ฟองอากาศ
ซึ่งไม่เหมือนกับ โพรงอากาศซึ่งเป็นเส้นใยเนี่ย ความร้อนหรือความเย็นเนี่ยมันจะ แทรกผ่านเข้าไปได้ง่ายนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ย เป็นเป็น ประเทศในแถบร้อนชื้น
ค่ะ
นะฮะ นั่น ชนวนที่เหมาะสมก็คือเป็นเป็น closed cell
ค่ะ
นะ
อ๋อก็เรียกได้ว่า
ครับ
เอ่อ ถ้าเราลองจินตนาการภาพตามนะคะ
ครับ
ถ้าเป็น เอ่อ ลักษณะของการเป็นฟองอากาศเยอะๆๆๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรียกได้ว่าป้องกันหรือว่าดูดซับอากาศร้อนได้ดีกว่า
อ่าเป็นตัวกันดีกว่า
นะคะ เพราะว่าเป็นฟองกับอีก อีกอย่างหนึ่งคือเป็นโพรงอากาศ
อ่าอีกประเภทหนึ่งคือเป็นฟองอากาศ
ใช่ไหมคะ อืม
ยกอย่างง่ายๆอย่างฟองสบู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็คือลักษณะของ closed cell นะฮะเพราะฉะนั้นความร้อนความชื้นหรือน้ำอะไรเนี่ยมันก็จะ
อืม
ซึมผ่านไปได้ยาก
ค่ะ
นะ
แล้วด้วยชนิดของฉนวนที่มีความต่างกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ การที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ย ต้อง ก็ต้องมีข้อแตกต่างกันด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าก็ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เราจะต้องเอาไปใช้
ค่ะ
นะฮะ
แล้ว เอ่อ ชนิดไหนเหมาะกับงานไหนบ้างคะพี่สมโภชลองอธิบายให้คุณผู้ชมแล้วก็อโปได้เข้าใจแบบคร่าวๆสักนิดนึงอะค่ะ
ครับอ่า เอา เริ่มต้นตั้งแต่ประเภทของฉนวนนะฮะคือแบบไม่มีมวล
ค่ะ
ก็คือ
แบบไม่มีมวล อ่า
ยกตัวอย่างก็คือพวกอ่าอลูมิเนียมฟอยล์
ค่ะ
ซึ่งเอาไปใช้กับ อ่า บุคือคือมุง เอาไปปูก่อนที่จะมุงหลังคานะฮะก็คือเป็นเป็นแค่สะท้อนความร้อนแต่ว่า
อืมค่ะ
ตรงนี้ถ้าถ้ามันไม่ถูก แสงแดดหรืออะไรเนี่ยมีแต่ความร้อนความร้อนมันก็จะ เข้าไปในวัสดุของของของอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยส่งผ่านมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้คือคือ แบบไม่มีมวลถ้าแบบมีมวลก็คือ closed cell กับ open cell
ค่ะ
ในส่วนของ open cell ถ้าไปใช้ลักษณะเดียวกับหลังคาตัวเนี้ย เรื่องของน้ำหรือความชื้นเนี่ยมันก็จะซึมผ่านเข้าไปทำให้มัน มันเสียสภาพความเป็นฉนวนนะฮะ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ closed cell
ค่ะ
closed cell อย่างเช่นฉนวนของ miccell เนี่ย ไป รองใต้หลังคา นะเรื่องของความร้อนหรือความชื้นน้ำเนี่ยมันก็ไม่ส่งผ่าน มันจะมันไม่ผ่านมาง่ายนะฮะมันก็ทำให้
อืม
อากาศด้านล่างเนี่ยเย็น
เย็นขึ้น
อ่าครับ
ค่ะ แล้วโปเคยได้ยินมาค่ะว่ามีเรื่องของใยแก้วนะคะทีนี้เนี่ยอยากทราบว่า
นะ
เอ่อ ฉนวนกันร้อนของ miccell นะคะ กับที่เขากันร้อนแบบใช้ใยแก้วเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงคะ
อ่า ครับอ่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า อ่า เป็นฉนวนแบบมีมวล
ค่ะ
ซึ่งในส่วนใยแก้วเนี่ยมันจะเป็น ฟองอากาศไอ้เป็นเป็นโพรงอากาศ อ่าความร้อนความชื้น หรือน้ำเนี่ยมันจะซึมผ่านได้ง่าย น้ำอ่าถ้ายิ่งยิ่งเรื่องของน้ำแล้วเนี่ย ถ้าซึมผ่านเข้าไปเนี่ยความเป็นฉนวนมันก็หายไป นะ อ่ มันเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ในใน เรื่องของความร้อน อ่า คือจะสำหรับ คือในในระบบปรับอากาศเนี่ยมันจะต้องมีท่อท่อ ท่อน้ำร้อนท่อน้ำเย็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตัวเส้นใยเองเนี่ยมันเหมาะสำหรับเอาไปใช้กับ ท่อน้ำร้อน
อืม
เนื่องจากว่ามันไม่จะไม่มีพวกความชื้นอะไรนี้นะฮะ แต่เรื่องของ ความเย็น ท่อน้ำเย็นอะไรเนี่ย ควรที่ใช้ ไอ้ฉนวนแบบ closed cell ก็คือฉนวนประเภทของ
อืม
miccell เนี่ยมันจะทำให้รักษาอุณหภูมิภายในได้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
และอย่าง ในส่วนของ <coughs> บุผนังอะไรเนี่ย ถ้าใช้บุใช้แก้วไปบุผนังเนี่ยมันจะต้องมีวัสดุปิดทับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นฉนวนของ miccell เนี่ยสามารถ ใช้ใช้กาวหรืออะไรเนี่ยแปะติดกับผนังได้เลย
แปะได้เลยง่ายๆเลย
อ่า อ่าง่ายๆก็คุณผู้หญิงสามารถทำได้เอง
อ๋อเหรอคะ
อ่า
ก็คือทางบริษัท miccell ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่าย
อ่าใช่แล้วก็ครับแล้วก็มีทีมต้องการแนะนำ
ค่ะ
วิธีการใช้หรือติดตั้ง
ค่ะ
นะ
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศนะคะพี่สมโภชเอ่อภูมิอากาศแบบไหนประเทศแบบไหนนะคะภูมิอากาศ
อืม
หนาวหรือว่าเขตร้อนชื้น
อืม
ตรงเนี้ยค่ะภูมิอากาศแบบไหนที่เหมาะสมที่เราควรจะใช้ฉนวนมากที่สุดอะคะ
อ่า คือฉนวนตัวนี้มันเริ่มมาจากแถบ ยุโรปมาก่อนนะฮะเขาก็พัฒนามา
ค่ะ
เดิมเนี่ยมันจะเป็นพวกเส้นใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ตอนหลังเขาก็เห็นว่ามันมัน เสื่อมสภาพเป็นพิษอะไรเนี้ยว่าอายุงานก็สั้นมันก็มีการพัฒนามา เป็นฉนวนแบบ closed cell
ค่ะ
ก็โดยใช้วัสดุเม็ดพลาสติก แอล ดี พี อี นะมามาผลิตเป็นฉนวน
ค่ะ
ซึ่งสามารถใช้งานได้ดี ได้ได้ทุก ภูมิอากาศ
อาทุกภูมิอากาศนะคะสามารถ
ครับไป กันความเย็นกันพวกหิมะอะไรเนี้ย กันความเย็นไม่ให้ ส่งถ่ายมาด้านล่างนะ
ค่ะ
กันความร้อนไม่ให้ส่งถ่ายมาด้านล่าง
อ๋อก็อยู
แบบเดียวกั่น
ส่วนใดของมุมโลกก็เหมาะสมที่จะใช้ได้
สามารถใช้ได้ ครับแต่ในส่วนเส้นใยเนี่ย
นะคะ
อาจจะใช้ได้เฉพาะส่วน ไปใช้เรื่องของเทียบร้อนชื้นเนี่ย
อืม
มัน โอเคใช้ใช้ได้ในระยะต้นๆแต่ว่า นานๆไปเนี่ยความชื้นมันจะเข้าไปด้านใน
ค่ะ
มันให้ทำให้ สภาพความเป็นฉนวนนี่เสียลง ลดน้อยลง
อืม ค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละประเทศแล้วก็เอ่อเรื่องของชนิดของฉนวนด้วยนะคะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
พี่สมโพธคะแล้วการที่เราติดตั้งฉนวนนะคะอย่างฉนวน miccell เนี่ยถ้าเราติดไว้ในห้องนะคะสามารถมีอายุการใช้งานได้นานเท่าไหร่คะอย่างติดในห้องลูก เขาตั้งแต่เขาเกิดสามารถมีอายุยืนไปจนถึงเขาโตเลยหรือเปล่าคะ
อ่าถูกต้องครับนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็น สี่สิบ ปีนะฮะตรงนั้น
ค่ะ
โรงแรมบางแห่ง ให้เราไปไป เอาฉนวนเนี่ยไป ใช้ในงานระบบปรับอากาศ
อืม
ก็อยู่ได้มาเป็น สิบ ปีแต่ว่าเราก็มีมี
ค่ะ
เรียกเรียกว่า service
ค่ะ
นะ แต่ละปีนี่เราอาจจะเข้าไปดูแลไป
อ๋อ
ก็ไปปัด ฝุ่นปัดอะไรก็ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่
ค่ะ
นะจนถึงปัจจุบันนี้ ครับ
แหมก็เรียกได้ว่าเป็นนะคะสินค้าดีๆที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่านอกจากจะใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะในเรื่องของการกันความร้อนเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อย่างทนทานด้วยนะคะคุ้มค่าจริงๆค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่สมโพธมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับอโปและคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับอ่า ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะคะสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท miccell ดอท คอม หรือว่าสามารถติดต่อกันได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะบริษัท miccell จำกัดผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียงเพื่อให้โลกที่ดีกว่าของคุณนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ค่ะวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของอโปแล้วค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง